ที่บ่าทั้งเรื่องทุกข์เป็นของดีมีค่าเป็นของควรกำหนดไั่เช่ของควรละแล้วก็อธิบายต่อมาอธิบายทั้งเรื่องสิ่งที่ควรละคือตัวสมุทยัยในแก่นหาสามเมื่อ พูดทั้งเรื่องอริยสัจสี่พูดสองข้อเท่านั้นก็เป็นว่าตลอดเรื่องหมดที่ยกทุก์ขึ้นมาพิจารณาเห็นทุกข์แล้วก็ล่าอิกสมกับว่าทุกข์เปนของควรกำหนดเราได้กำหนดแล้วทันที่ว่าเราได้กำหนดแล้วกหมายบองมันชัดเจนน่นมันล่าอีก สมุดไทยเป็นของสมุดไทยเป็นของ,ของควรละเราได้ละแล้วมันก็สร้างของเก่าคือว่าเราเป็นของควรกําหนดเราได้กําหนดแล้วมันก็เข้ากับที่ว่ากําหนดแล้วก็หมายความว่ารู้เท่าแล้วเข้าใจแล้วมันก็เข้ากับสมุิไทยที่ว่าเราได้ละแล้วพูดสองเงีน้นีแล้วก็ไม่น่าจะพูดทึงเรื่อง มีโลดได้มากเลยนีโลดแปลว,ว่าความดับทุกข์ก็ไม่มีอื่นไกลก็มาดับทุกข์แต่คือดับตัณหานี่นเองตัณหาพูดทั้งเรื่องก็พูดในตอนสมุทัยแล้วงั้นยังว่าพูดซ้ำทั้งเรื่องตัณหาอนี่นอในตอนนี้โลด จึงว่าไม่น่าจะพูดแต่ถ้าไม่พูดน้องก็ไม่ครบถึงสี่ที่ท่านเรียกว่าปฏิวัติสามอาการสิบสองในในปัจจธรรมสี่ปัจจธรรมสี่ในทุกสมมติสานนี้โหลดมาทันนี้ปฏิวัติสามนั่นคือว่าหนึ่งทุก สองเรากํกำหนดสามเราได้กำหนดแล้วมีเป็นสามเรียก่ปริวัติสามแตละในแต่ละสัจจะมีปริวัติสามสมุทัยหนึ่งเป็นของคนกำหนดละสองเราได้ละแล้วมีเป็นสามมีนิโรดหนึ่งเป็นของควรทําให้แจ้งเราทําให้แจ้งแล้วมีเป็นสามมาก แสงของมักแสงของควรดำเนินเราได้ดำเนินแ้วมักมีอาการสามท่านจริงว่าปฏิวัติสามคือวันสามรอบรวมยังเป็นอาการที่สองในสี่สกัดในนั้นถ้าหากพูดสรุปรวมเิ็บรวมแล้วนั้น พูดถึงเรื่องทุกข์ผู้ที่เห็นทุกข์ยกทุกข์มาพิจารณามันก็เป็นสมาธิแลวมันเป็นมรรคแล้วนะเพราะเห็นชัดในสมาธิิเกิดความชัดขึ้นว่าทุกจริงชาติชาลาปัญญาสีปนนัาเป็นตนแลือทุกสิ่งอื่นปฏิจจินนารทุกเห็นชัดตามเป็นจริงในสิ่งนั้นนั่นแหลรความเห็นจริงนั้นก็เป็น ติดการละานนั้นเลยเบื่อหน่ายคลายได้วก็ถอนถ้าเห็นจริงเนี่ยมันต้องไปในแนวนั้นอยู่แล้วความเห็นจริงเนี่ยเป็นตัวมากพอพูดถึงเรื่องยกพวกเกอนพิจารณาก็เห็นชัดเลยเป็นสมาธิจะเป็นอนุลละทุกละทันหาละทันหามันก็จะเรียกว่านีโลกอยู่แล้ววนกันอยู่ในนั้น อันนี้ท่านมาแยกออกเป็นขันตอนออกเพื่อให้กระจ่างเพื่อให้จำในแม่หรืยให้ครบทั้งสี่ท่านเดียวมาพูดถึงเร่องนี้โลกคือความดับทุกข์นั่งจะอธิบายต่อแค่นี้นิโรโทรคือความดับทุกข์ทั้งหลายท่านพูดโดยย่อ ยาอย่างตัณหาโปโนพวิการอนิรดากระตากระตากะตาตาทินานินิคือว่าโปโนพวิการอนิรดากระตากระตากะตาตาทินานดินินั้นหมายความว่าความเพิดเพยินดีในการมาตัญหาเพราอตัญหาหรือพอตัญหาไม่มีดับเข้ามาหาอยตัวสมุทัยของเก่าละตัวสมุทัยนั่นเองนี่โลดยังไปดับ ยังเป็นผู้ดับจึงว่ามันวนเวียนกันอยู่ในนะั้นตั้นหาคือความเทเยือะทะอยานเป็นตัวสมุทยัยเมื่อสมาธิทีคือตัวมัดเห็นตัวสมุทัยชัดเจนนละกันเลยที่นีนโลกท่านก็เลยมาเนียกปมาเป็นโลกความดับทุกข์มันเป็นเรื่อง ่นพูดได้ตามตำหนักตำนาท่านนี้พูดในเนี่ยปฏิบัติผู้ปฏิบัติทั้งหลายสิ่งใดที่มันมาลบกวนใจของเราให้เดือดร้อนเป็นกางวลสิ่งนั้นเราเข้าใจกันดีแล้วว่าอันนั้นเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตอารมณ์ของจิตมันก็ไม่หนีจาก ตามตัญหาเพราะว่าตัญหาวิพวัวตัญหาหนีจากตัญหาสามถ้าหากเราสงเคราะห์คนนั้นนันก็เรียกว่าอยู่ในสมุทยัยถ้าหากผู้ใดมาพิจารณาเห็นตัวสมุทัยนั้นชัดเจูว่มามันเกิดจากความทะเยอทะยานท,านที่ล้นสมใจไปยึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์ทั้งหลายนะั้นมาเป็นตนเป็นตัวมาเป็นของเรามาเป็นเขามาเป็นเรา มันยังคอยเกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ผูม่เห็นชัดอย่างนี้แล้วจิดมันสงบวางเรื่องอุประทานนั้นสียมันก็เป็นมีโรดมีนักแน,นวปฏิบัติของผู้ปฏิบัติที่เราตั้งใจทำความสงบและที่ตั้งใจปาโรคควาเคียด กัเพราะเราเห็นโทษเบื่อหน่ายในเรื่องความยึดความถือในเรื่องจิตทั้งหลายที่เป็นที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่างๆส่งสายไปในอดีตอนาคตปรุงแต่งในสิ่งใดก็เลยยึดในสิ่งนั้นร้ว่แล้วแตเป็นตัวตัณหาไม่ได้ไม่ได้หนีนอกขอบเขตตัญหาเหตุน,นั้นผู้ปฏิบัติจึงค่อยประมวลให้เข้าถึงหลักของท่าน ที่ท่นา,ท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 านาว่าตัณหาตัณหาตัณหาสามคือกลามาตัณหาภพราวะตัณหาวิภาวะตัณหาสิ่ง,งใดถ้าใจไปชอบอกชอบใจยินดีเพื่อเพือนมัวเมาเห็นสิ่งนั้นเป็นความสุขความสบายเรียกว่าตัณเรียกว่ากลางาตัณหาคือความคลายความพอใจ กามาลาคะกามาตัญหากามาโลกกามาพบกามาภูมิกามาิี่ดิท่านสรุปรวมเด็ดความว่ารูปเสียงกินโพภธภิ์อะยินดีในรูปเสียงกินตโพธภิ์เถะครับเป็นพิตั้งของการพูดถึงเรื่องกามแล้วก็ของกัวท่านจะให้พิจารณาเห็นท่านคุณเห็นมันงโทษ เห็นท no tamam. ี่เกิดของกลามเห็นที่ตั้งของกลามเห็นวิธีที่จะดับกลามนี่หมดเรื่องเห็นที่ได้เกิดไม่เห็นที่ดับเละทำให้ดับไม่ได้ไม่กับไม่หมดเรื่องเห็นทั้งที่เกิดมันจะไจะดับที่เกิดได้และเห็นที่มันตั้งอยู่มันตั้งอยู่จึงจะเป็นดับตรงที่มันตั้งอยู่นั้นได้โลกนี้เรียกว่ากามโลก ถ้าคนยังมีกามไม่กิเลสจะตายแตยัง,งนคนมาเกิดถัาต,ตัวใดมีกามไม่กิเลสก็มาเกิดในกามโลก้ภูไม่ได้เรียกว่ากามภูมิแล้วเกิดขึ้นมาอยู่ในกามโลกอยู่ในกามภูมิครอบปณิเรียวกามภูมิมีความมีรูปเจี่ยงกินและโกรธาธาเป็นเครื่องอยู่เพื่อเพลินดีกับรูปเสียงกนินและโกรธาธาดีไหมชัดต,ตัวใดมนุษย์คนใดเกิดขึ้นมาอยู่กับอันนี้ ถ้ามีนี้เป็นเครื่องอยู่แล้วก็ไม่มีที่เกิดและไม่มีที่อยู่อยู่ไหมแม้ที่สุดแต่เราเป็นอยู่ทุกวันที่เราอาศัยอยู่ทุกวันเดีเวาปัจจัยสี่พาป้อนส่วหนึ่งของผมอาหารการกินเศษส,ส่วนหนึ่งของกาม ที่อยู่ที่นอนที่อาศัยตลอดทั้งอาหารในที่ยุกการภาษาไข่ป่วยต่าเ,เป็นส่วนหนึ่งของกลามท,ทัง้งนั้นทำไมจึงว่ากันถ้าพรเครื่องนุ่งของผมที่ประดิษฐ์คิดขึ้นมาถ้ามมีตัวกลามเป็นสมุดฐานคิดไม่ได้ไม่เกิดขึ้นมาเลยจะทำเป็น ข้าของเครื่งองหนึ่งของผมขึ้นมาได้แล้วจะทําให้เป็นของสีส,สดงดงามสวยสดงดงามว้ประการต่างๆล้รานว่าเราจะไปดิคิดออกมาจากกามทั้งนั้นมีกามเป็นเป็นมูลฐานทั้งนันอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทานอยู่ทุกวันปลาเนื้อสัตว์ ตลอดทุกสิ่งทุกาการก็เป็นเชื้อของกลามคือเกิดมาจากกลามที่อยู่ที่อาศัยเป็นบ้านเป็นเรือนถานทีนี่งต่างก็อาศัยกลามตต่นั้นะเป็นมูลฐานนี่ก็ไป,ปด,ดิบคิดแต่งเพื่อเด็ดควงสุขควงสบาย ถูกต้องตามความต้องการประสบปัญหาจนคือต,ตัวกลางยุกยาเป็บสัตว์ต่างๆที่จะเราบำบัดคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ประดิษฐ์ขึ้นมาจากวัตถุกลามหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาจากมูลเดิมคือความคิดเขาเห็นที่มันที่มันเป็นเชื่อกลามอยู่แล้วจริงว่ามมันกว้วางมากือินข้อเหตุที่มันก้างนี่เอง ชัดทั้งหลายขึ้นมามันยังค่อยอยู่ในขอบเขตลวงล้อมของวัตถุกลางวิจาาิทธิรกับจึงค่อยเดือดร้อนในเป็นทุกข์คนน้อยคนแนวกุ้มไม่มีปัญญาสามารถที่จะเห็นเหตุจะเห็นโทษทั้งเรื่องหลไรอันนี้ค่อยจมกันโดยที่ไม่รู้ตัวจมมิดนีเลย นอนอยู่กับกามเกิดอ,อยู่กับการกินอยู่กับกามอาศัยกามนี้ตลอดเวลาเห็นว่าสุขเพียงพอแล้วไม่มีการที่จะคิดนึกเอเื่องออกคนเราถ้ามาเห็นโทษแล้วออกไม่ได้แล้วผู้จะเห็นโทษในสิ่งนั้น่ะจึงค่อยหนีจากสิ่งนั้นได้ผู้มาเห็นโทษในการมาโลกเมกามมาคบกามาปูมกางมาคือดูที่ไหนจะไปหยามหนีไม่มีใครไปหยามหนีแล้ว นี้จะมุนเขาทังนั้นอ่ะจมลงทุกวันลึกลงทุกทีนี่จะเอาไปของหนักนีเรื่องเรื่องนี้แหละเป็นไผ่ไงโต้ที่เรียกว่าสม,มุดไยัยพูดกันง่ายคำว่าสม,มุดสม,มุดอย่างกัะไม้ตอมันดื่มดำลงไปลึกทีเดียวไม่มีการที่จะโผล่ขึ้นมา นี่เรียกว่าตัวสมุทไทยเป็นเหตุในเกิดไม่รู้แล้วรู้หอดเป็นทักทีผู้ที่มาเห็นชัดปล่อยวางถอนได้เลยเป็นเรื่องดับถุกจึงเรียกว่าน,นิลกอยาอย่างตัณหาโบโนโคยิกาตั้นหาอันใดที่มาทำให้เกิดบวมเลวไม่รู้แล้วรู้หอดเป็นทักที นั่นคือมันธิดาคาตาคาตาคือประกอบด้วยความยินดีและเพิอเพลินและอันนั้นคืออะไรคือกาวมาัดหาพวจตนหาวิพวจตนหา,นหาลงมาตัวมัมไทยขุสองละก็ไม่ละอย่นหละตัวมัมไทยัยเองสิ่งจะถึงนี้หรกถึงแม้หากว่าเราไม่ได้ศึกษาจดจำตามตำนานแต่เราเห็นเพียงสว่ามันเป็นโทษ แค่เีเพพาะในใจของเราเนี่ยอารมณ์ที่มาวุน่นวายสงสยัยอารมณ์ที่มันเดือดร้อนยึดถืออยู่ไม่รู้จะจบจะสิน้นลีวมันปล่อยวางไม่ได้มันเป็นโทษทำไมเราเดือดร้อนวุ่นวายเห็นเป็นไัยก็เรียกว่าเราเห็นตัวสมุทัยเป็นทุกข์เป็นเหตุน,นำมาทุกข์เพราะอันนี้คือตัวตันหาน,นำมาให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่แล้ว่าตั้มหาือไม่ใช่กับตามเถิดไอ้เมุไทยไดไม่ใช่กับตามเถิะแต่เราเห็นในใจของตนว่าอันนี้มันเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ทั้งวันอย่างนี้เราพยายามละดูไปพยายามของตนเองพยายามปล่อยวางพยายามทิ้งถอนพยายามไม่ให้เห็นเป็นคุณเห็นเป็นโทษหรือจะพิจารณาโดยุบายได้ก็ไไกตามเถอะ ด้วยปัญญาวิธีใดด้วยปัญญาใดก็ตามเถอะให้เห็นว่าไม่ดีเชียงเห็นว่าไม่ดีเท่าน,นั้นเนี่ยพยายามที่จะหนีจากของไม่ดีถ้าหากถูกนทางเ็าชัดเจนในตนเองแล้วล่อยวางทิ้งได้มันก็เป็นมรรคคือสมาธิสมาธิในที่นี้นะเห็นสิ่งใดทิ้งได้ยังเรียกว่าสมาธิเห็นได้ทิ้งไม่ได้ยังไม่ไมเรียกว่าสมาธิ ังไม่เข้าถึงมากรจริงว่านิโรดนั้นถึงไม่พูดก็ไม่เป็นไรเพราะพูดถึงเรื่องสมุทัยเป็นของคนละเราได้ละแล้วคำว,ว่าเราได้ละแล้ว,ลว,ลวมันก็เป็นตัวนิโรดอยู่แล้วไม่ต้องพูดเป็นนั้นว่าถึงนิโรดอยู่แล้ว นี่ว่าตามตำัาตะปลาก็ว,าว่าในแนวปฏิบัติตำราต้อง,งจดจำคำพูดแนวปฏิบัติเองมันเห็นได้ใจของตัวเองไม่ต้องจดจำตำราเลยคำพิ่ันพูดบรรยายไปเห็นชัดด้วยตนเองเราทำงานเหมือนกันก็หนามปักจะปักมือปักเข้าตรงกนหนนะตามเทคนิีที่จะเอาหนามออกจากมือจากเ้านะ จะต้องหาเล็กแหลมเล็กหนามมาบงตรงที่มันเจ็บนะตรงที่หนามมันปัดเข้าไปจนถึงหนามแลยังค่อยถอนหนามออกมาจริงจะหาตัวหายเจ็บอันนี้นั่นเรียกว่าตำราคือตำราโดยมากมันมีอย่างนั้นครานี้ถ้าหากคนไม่ได้เรียนตำราเนะ่ถ้ามือหนามหรือนนอะไร คอามคมข้องแข็งอะไรมันมาปากเขาเท่าือมือชะตามรู้สึกจิบด้วยตนเองที่ว่าความเจ็บคือทุกข์ที่บัญญาติว่าทุกข์สมมติเกิดมาทุกข์เราไม่รู้จักว่าทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็ไม่ทราบแต่เรารู้จักเรามันเจ็บมันไม่สบายม,มันก็ถูกทุกข์ของเขาแนวอุบายที่จะขุดหรือจะบ่งนาน,นั้นออกจากเท่าจากมือของเรา เราไม่รู้จักแล้วว่าขุดหรือวบบ่าบงหรืออะไรต้องทำไมต่างกันแต่เราเห็นว่ามันเจีบตรงนั้นแล้วพยายามที่ออกด,ด้วยวิธีใดก็ตามมันออกได้ด้วยวิธีใดว,วิธีหนึ่งมันออกได้พ้นจากความทุกข์เหมือนกันเหมือนกันกับตำราที่เขาเรียนที่เขาบรัญญาตาไวะเราไม่มีตำราแต่เราทําให้พ้นจากทุกได้เหมือนกันอันเดียวเพราะนั้นตำรานั้น ให้จ้างมันเป็นตำราใช่ไหมเราไม่มีตำราแล้วครับพยายามในการที่เราจะพยายามให้พ้นเสียจากทุกข์ที่เห็นว่าเป็นทุกข์้ของมันสบายที่มีอยู่ในตัวของตนที่มันอยู่กับจิตกับใจกองัใจของตนใครๆก็เห็นทุกคนคนที่ได้ความทุกข์เดือดร้อนเป็นทุกข์เป็นโศกร้องไห้ร้องห่ม คนที่เห็นทุกข์เช่นนั้นรู้จักูีว่าทุกข์แต่ไม่ทราบวิธีแก้ด้วยวิธีไหนตั้งนานท่านก็บอกว่าให้แก้ให้ถอนให้าะให้ทิ้ง,งข้าไปยึดไปถือเลยเป็นทุกข์เรื่องทุกข์ทั้งหลายอันนั้นตำนานท่านบอกว่าคราวนี้เราจะแก้ด้วยวิธีไหนาะถ,ถ้าถอนความทุกข์โผลมออกมาออกมันก็ถูกขึ้นไปอันเดียวแั้สุดท้ายแต่เราจะใช้วิธีไหน เราจะพิจารณาโดยอ่ะคนเราเกิดขึ้นมาต้องมีทุกมิสมีการสัมผัสจากกันเป็นธรรมดาคือเราเห็นไปจากมาเร้ยนโดยตาโดยใจนั่ตนแล้วก็นั่งพิจารณามันก็ถูกทางเดียวกันนี่จึงมเล่านิ่ทานเขางเรานีทานไปในเรื่องนี้เรื่องผู้หญิงผูนดังลูกมันตาย เป็นทุกข์คุ้มกุ้มใจเขาอ้อนวอนท่านพระเจ้าเขาเถือพระเจ้าช่วยทุกข์ได้พระเจ้าช่วยพ้นทุกข์ได้อ้อนวอนจะเท่าไรเท่าไรทุกข์มันก็ไปหายจากใจมันสักทีในขณะนั้นมันคิดได้ขึ้นมาภายในหันคนเดียวที้พระเจ้านี่เอาเปลี่ยมุษย์เรืกอน เราร้อนอกร้อนใจเราคลุ้มอกคลุ้มใจเป็นทุกข์เป็นสุขแล้วลึกถึงพระเจ้าสัากเท่าไรเท่าไรพระเจ้าก็ไม่มาโปรดปรานให้เรา้นจากทุกข์เลยน่าจะเห็นอกเขินใจนบ้างอันนี้อะไรพระเจ้าไม่เห็นอกเขินใจมนุษย์เลยเสียแรงเสียเรี่ยวเสียแรงที่เราอ้อนวอนเราล่องขอเราไหวเราวอนไม่มาช่วยพระเจ้าแบบนี้พระเจ้าเปรียบมนุษย์ ไม่ดีอะมันเลยได้เห็นลงพลังคนไม่ดีเพราะจะเอาเปรียบนิดมันย้อนเข้ามาพิจารณาในตัวมขนเองเพรา้วคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันต้องมีพัดผ่าจากกันมีการเกิดมีการตายคองมท้าลายทะไยังมีอยู่นะเพราะว่าสิ่งในตัวมดเกิดขึ้นมาตรงนั้นมันเลยไม่เห็นชัดดยใจของมันเอง เม่จะไปร้องไห้ร้องโหยเป็นทุกข์กับลูกของเรามมนก็ไม่ได้กลับคืนไม้เราเห็นหนามันอีกร้องมาเกิร้องไองห้ร้องโหยเป็นทุกข์หรือทุกข์เสียบเราไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาหยาเลยเมื่อเลยวางทิ้งไดยมันเลยไปถูกคําสอนของพระุธเจ้ามีปัญญาเกิดขึ้นในตัวเองอะไรอย่างนี้สั้งของที่เกิดขึ้นเองรู้ขึ้นเองไไเชื่อพระพุทเจ้าแล้ว ประเทศนาทำแท้คือปัจจังชัดเดยวยตนเองมันเรียกว่าทำแท้วท่านยังชมอีกว่าเวที่จะโพยูหิตวินยูชนเท่านั้นแหละคือผู้มีปัญญาเท่านั้นหลงจึงจะเห็นแจ่มเดียวตนเองอย่างคนดังคนนี้เลยเกิดเป็นมียูชนวินยูชนขึ้คือมาทันทีท่านันทั้งทั้งที่มันก็นไม่รู้จักว่าวินยูชนคือไงธรรมะคืออะไรพอพิจารณามันถูกหนทางเขา มันเลยเป็นยินยิวชนเกิดขึ้นมานย่นั้นเนี่ยของรู้เองเห็นเองของเป็นจริงมนเป็นอย่างนี้ไม่มีครูไม่มีตำรา,าไม่มีอาจารย์ถึงแม้ครูอาจารย์ไม่มีก็เถอะอย่งางอราถ้ามาสอนนี่แล้วเนี่ยอธิบายฝั่งนี้หาว่าคุณนายด้ใครก็ตามเอาไปพิจารณาทั้งเดือนคนนี้เวลามันจะเกิดความรู้นะั้นขึ้นมาจริงๆอย่าง,ง,งทิ้งมดอะครัอคนนี้ ไม่ได้นึกว่าเป็นคำพูดของธรรมะและ้วธรรมะทางสอนต่รมาชัดขึ้นในใจของตอนเองเมื่อชัดขึ้นในใจของตอนเองแล้จริอ๋อที่ท่านว่าเป็นอย่างน,าน,านี้เองนั่นน่เอยเเกิดขึ้น,นมาเึงค่อยมาชัดที่หลังอย่างนั้นชัดขึด้นโดยตนเองอันนี้เรียกปัจจิตตังอธิบายทั้งเรื่องมีโลดคือความดับทุกวันนี้ก็เเพียงแค่นี้เรื่องปัญหาในชัด เอียงอ่าได้เอียงเอียงต้องมีทางใดทางหนึ่งเอียงเอียงไปทางความรักควานทางเอียงเอียงไปทางคมดีคนชั่วเอียงเอียงไปทางไหนไม่ได้แค่นั้นให้เห็นถึงจินให้จิตวางเป็นกลางเรงไปมันเที่ยววางเป็นกลางนเลยนะเพื่อจับ มื่อมนดีใูเพื่อีหลัากมีระเอียดไม่มีถมตนทัญยัตมีตรงกลางกลางความที่ตรงกลางลงทุดเคยจิตหลงมหนี่ยกลางคือมันจะรวมเป็นจงังหวัดจิตจิตเป็นเอเสตาจิตประสิดกลางเท่นั้นเนี่ย